วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็รอร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่องนี้แจก Wallet ฟรีทุกวัน การแจกถ้าเป็น rate ปกติ ถ้าเป็นวันปกติก็จะแจกใน rate ที่อยู่กันได้ คนแจกอยู่ได้ คนรับก็อยู่ได้ แต่ถ้าเป็นสิ้นเดือนหนูจะแจกเยอะขึ้นกว่าเดิมประมาณนึง อย่างในคลิปที่แล้วเป็นการแจกสิ้นเดือน ยอดในคลิปเมื่อวานก็จะอยู่ที่ 121 บาท ก็ ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ทันก็มารับ wallet ฟรีกันใหม่ในวันถัดไป หรือดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ หน้าโปรไฟล์ก็บอกวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆนะคะ ใครที่เป็นคนที่รักการหาเงินออนไลน์ก็ไม่น่าพลาดนะ ส่วนใครที่ชอบกิจกรรมแบบนี้ก็กดติดตามไว้ละกันนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ ระบบจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของคุณ แต่ถ้าไม่แจ้งเตือนก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เพราะว่าลงคลิปทุกวัน 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ส่วนการแจกวันนี้ก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่าดอกเข็ม ส่วนเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้ก็คือ 22 นาฬิกา 6 นาที ส่วนใครที่บอกว่าดูคลิป 3-4 รอบแล้วไม่เห็นมีโค้ดอั่งเปาเลย ดูให้จบนะคะ ดูตั้งแต่แรกจนจบไม่ใช่ว่าใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม ถ้าแน่นอนว่าคุณใช้วิธีการเลื่อนสคริปต์ข้าม คุณไม่เห็นโค้ดอั่งเปาแน่ๆ ยังไงก็ฝากดูคลิปนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่แอดไลน์ไปแล้วก็ไม่ต้องแอดเพิ่มนะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแจก wallet ฟรีในวันนี้ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึง กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ